เขาคือกลุ่มคนจากโลกมืด เขาคือหน่วยรบพิเศษแห่งสมาคมมาเฟีย เขาเปิดตัวด้วยความยิ่งใหญ่สุดน่ากลัว เขาคือกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษ เขาเป็นไพ่ตายที่เป็นความหวังขององค์กร แล้วเขาก็ไม่ได้มาขายขำ ใช่แล้วครับ เขาคือหน่วยรบพิเศษกีนิว ใช่ที่ไหนเล่า แม้คนจะด่าแต่เราก็อดเล่นไม่ได้จริงๆครับ คลิปในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเงาสมิง หน่วยรบพิเศษโคตรโหดโคตรอันตรายจากสมาคมมาเฟีย ใน Hunter x Hunter ภาค Yorkshire City เป็นภาคที่ต้องบอกว่ามีการใช้เนนกันอย่างเป็นทางการเป็นภาคแรกก็ว่าได้ครับ เพราะว่าในภาคก่อนหน้านั้นอย่างหอประลองกลางหาวเนี่ย จะเป็นแค่การเกริ่นนำแล้วก็อธิบายเนนในโลกของ Hunter x Hunter ซึ่งเป็นการสาธิตในลานประลองนั่นเองครับ แต่ว่าในการใช้งานในโลกจริงนั้น ยกมาบรรเลงกันในภาคของ Yorkshire City เต็มๆครับ แล้วก็ศัตรูหลักหรือว่าตัวร้ายในภาคนี้เนี่ย ก็คือกองโจรเงามายา ที่เปิดตัวมาด้วยความโหดแล้วก็อลังการในพลังกันทุกคน แต่พวกพระเอกอย่างพวกกรเนี่ย ก็ยังเป็นแค่ newbie ครับ เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหัดเนนเท่านั้นทำให้ในตอนนั้นก็เลยไม่มีใครครับ ที่จะสามารถต่อกรกับกองโจรเงามายาได้แน่ครับ ตอนนั้นเนี่ยคุราปิก้าเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยพลังของตัวเองด้วยนะ มันก็เลยทำให้ต้องมีตัวละครที่มาคั่นเวลาในจังหวะนั้นครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้เนี่ย ยังมีผู้ใช้เนนที่เก่งกาจอีกมากมายทำให้เราได้เห็นกับผู้ใช้เนนซึ่งเป็นหน่วยพิเศษของสมาคมมาเฟีย ที่มีชื่อไทยสุดเท่ว่าเงาสมิงหรือว่า Shadow Beast เงาสมิงเป็นหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นตรงต่อสิบผู้เฒ่าสมาคมมาเฟียครับ โดยสิบผู้เฒ่านี้ก็จะควบคุมพื้นที่หกทวีปสิบภูมิภาค เรียกได้ว่ามีอำนาจเนี่ยกระจายเกือบทั้งโลกเลย โดยสิบผู้เฒ่าก็จะมาประชุมกันเพื่อตัดสินออกคำสั่งต่างๆ ให้กับสมาคมมาเฟียในสังกัดครับ รวมถึงเหล่าบรรดาเงาสมิงด้วย เงาสมิงจะถูกคัดเลือกมาจากเหล่าบรรดานักสู้ที่เก่งที่สุดในแก๊งครับ แล้วก็จะมารวมตัวกันโดยทุกคนเนี่ยก็จะมีชื่อเฉพาะเป็นของตัวเอง เช่นนกฮูก ปลิง เม่น ซึ่งชื่อพวกนี้เนี่ยสัมพันธ์กับความสามารถเนนของพวกเขาด้วย เงาสมิงปรากฏตัวครั้งแรก ในภาค Yorkshire City ครับ หลังจากที่กลุ่มโจรเงามายาเนี่ยเข้าไปขโมยสมบัติแล้วก็ล้มเหลวครับ เพราะการทำนายอนาคตของนีออนเนี่ยทำให้นกฮูกครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเงาสมิงขนสมบัติออกมาจากตู้เซฟได้ก่อน จากนั้นกลุ่มโจรเงามายาก็ปล้นแบบเอิกกระเริกเลยครับ ก็คือฆ่าทุกคนในงานแล้วก็ขโมยสมบัติไป แต่เมื่อเปิดไปเจอห้องเซฟเปล่าเนี่ย ก็เลยใช้บอลลูนหนีไปทางทะเลทราย นี่เองก็เลยทำให้กลุ่มเงาสมิงเนี่ยรับคำสั่งจากสิบผู้เฒ่า ให้ไปกำจัดพวกเงามายาที่คิดจะขโมยสมบัติของสมาคมมาเฟีย แต่เมื่อไปถึงครับก็เจออุโบกิน สมาชิกแมงมุมหมายเลขสิบเอ็ดรออยู่แล้ว กลุ่มเงาสมิงชุดแรกที่เปิดตัวออกมาสู้กับอุโบกินเนี่ย มีด้วยกันสี่คนก็คือไส้เดือน หมาบ้า เม่นแล้วก็ปริง จริงๆแล้วสี่คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ดีที่มีการทำงานที่สอดคล้องแล้วก็เกื้อกูลพลังกันนะครับ โดยไส้เดือนเนี่ยตรึงอูโบไว้ในดิน เม่นก่อกวนทำให้อูโบเนี่ยใช้แขนไม่ได้หนึ่งข้างหมาบ้ากัดใส่ยาพิษแล้วก็ปลิงเนี่ยใส่ปลิงเข้าไปในบาดแผลเพื่อที่จะทรมานเหยื่อจนตาย นี่ถือว่าเป็นคอมโบที่น่ากลัวครับเพียงแต่ว่ารสนิยมในการ ชอบทรมานเหยื่อนี่เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นภัยต่อตัวเองเพราะว่าการที่ไม่คิดจะฆ่าอุโบตั้งแต่แรกครับแต่ไปใช้ยาพิษทำลายประสาท แล้วก็ปลิงในการทรมานเนี่ยมันก็เลยทำให้อุโบเนี่ยสามารถเก็บเงาสมิงทั้งสี่คนได้ยกแก๊งหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่คุราบิก้าชิงตัวอูโบไปเงาสมิงที่เหลือเนี่ยก็ออกมาขวางพวกแมงมุมไว้กลางทาง โดยมีนกฮูกเนี่ยเป็นคนมาเก็บรถของพวกแมงมุมแต่แน่นอนว่าแม้จะร่วมมือกันคนเยอะกว่ายังไงเนี่ย แบบเงาสมิงหกคนนะแก๊งแมงมุมสี่คน แต่เงาสมิงก็โดนเก็บยกตี้เช่นเคยครับ เรียกว่าหิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีนนะสุดท้ายจมกองตีนกันทุกคนครับรับสารอาหารผ่านธูป ยกเว้นเพียงแต่นกฮูกคนเดียวครับที่โดนจับตัวไปสอบสวนแล้วก็โดนคุโรโร่เนี่ยขโมยความสามารถไปด้วยเมื่อเงาสมิงโดนเก็บจนหมด สิบผู้เฒ่าก็เลยก้นร้อนครับต้องเรียกมืออาชีพอย่างตระกูลโซดิกมาช่วยในการกำจัดแก๊งแมงมุมแต่ในขณะเดียวกันครับคุโรโร่เองก็ว่าจ้างตระกูลโซดิก ไปกำจัดสิบผู้เฒ่าเช่นกัน เมื่อสิบผู้เฒ่าตายเนี่ยแก๊งแมงมุมก็เลย ควบคุมงานประมูลใต้ดินต่อไป ทีนี้เรามาดูพลังของสมาชิกแต่ละคนในเงาสมิงกันบ้างครับว่ามีใครแล้วก็ใช้พลังอะไรได้ มาเริ่มกันที่ไส้เดือนนะผมแม้ว่าไส้เดือนเนี่ยจะไม่ได้เป็นสมาชิกเงาสมิงคนแรกที่ออกมาก็ตาม เพราะว่าคนแรกที่ออกมาก็คือนกฮูกครับ แต่ไส้เดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นศพแรกที่โดนฆ่าครับผม การบรรยายสาธยายความเทพของเงาสมิงนั้น เรียกได้ว่ามีการบรรยายเป็นหน้ากระดาษเลยนะแล้วคนแรกที่โผล่มาทำเซียนเลยนั่นก็คือไส้เดือนครับ ไส้เดือนเนี่ยมุดดินมาโผล่กลางวงแก๊งนอตทัส แล้วก็แนะนำตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ครับว่า ฉันคือไส้เดือนแห่งเงาสมิงแล้วก็บอกพวกนอสทัสว่าอย่ามาแย้มกับพวกเงามายาดีกว่านะจากนั้นก็มีการปล่อยคิวครับเงาสมิงที่เหลืออีกสามคนก็มาพูดอย่างเท่ว่า ปล่อยพวกเราเงาสมิงจัดการเองซึ่งพลังของไส้เดือนเนี่ยก็คือการดำดินครับ มันทำได้แค่นี้จริงๆดำดินแล้วก็ไปดึงคู่ต่อสู้ตรึงอยู่ใต้ดินอาจจะมีดำดินไปแอบอัดด้านหลังศัตรูบ้างครับ แต่ก็ไม่มีอะไรนะ คือพลังเรียกว่าสมเป็นกีกี้จริงๆครับ คนต่อไปก็คือเม่นครับเม่นนี่ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะเป็นสายซับที่เหมาะกับการไปคู่กับ carry เก่งๆสักคนครับเม่นมีความสามารถในการบังคับขนในร่างกายได้ตามใจชอบครับสามารถเปลี่ยนขนให้แหลมทิ่มแทงศัตรู หรือว่าจะให้หยิกหย่อยกลายเป็นฝอยขัดหม้อที่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นก็ยังทำได้ครับ เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ด้านหนึ่งแข็งด้านหนึ่งอ่อนบังคับได้ตามใจให้สมอารมณ์หมายความเจ๋งอีกอย่างของเม่นก็คือคนนี้เนี่ยสามารถปัดอาวุธระยะไกลได้ด้วยไม่ว่าจะอาวุธซัดหรือลูกปืนเนี่ย ก็ไม่ได้แดกเม่นทั้งนั้น
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
คนต่อมาคือหมาบ้าหรือว่าสุนัขป่วยนะครับ ซึ่งมังงะแปลไทยเนี่ยก็แปลว่าสุนัขป่วยนะ แต่ผมเรียกหมาบ้ากันแล้วกันครับผม มันดูเข้ากับ character มากกว่า หมาบ้ามีรูปร่างผอมเพรียวครับ ดูแล้วทรงเอนะ ถ้ามาอยู่บ้านเรานี่ตำรวจต้องเรียกค้นตัว หมาบ้าสามารถกัดฉีกเนื้อที่มีความแข็งแกร่งปานเหล็กไหลของอุโบได้สบายๆครับ นั่นหมายความว่าหมาบ้าเนี่ย มีพลังกัดที่รุนแรงแล้วก็มีความเร็วที่สูงมาก แต่ไฮไลท์ของหมาบ้านั้น อยู่ที่การใส่พิษลงในบาดแผลของศัตรู โดยพิษนี้ครับจะออกฤทธิ์ทำลายประสาททำให้สูญเสียการควบคุมตัวเอง พิษนี้ก็เคลือบอยู่ที่ฟันของหมาบ้าครับ นั่นทำให้รู้อีกอย่างว่าหมาบ้าเนี่ย สามารถทนต่อพิษได้แน่นอน เพราะว่ามันจะตลกมากครับ ถ้าไปสู้กับศัตรูแล้วเนี่ย ดันไปกลืนน้ำลายแล้วขยับไม่ได้ซะเอง คนต่อไปก็เป็นปลิงครับผม ปลิงดูเป็นคนที่สยองขวัญไม่เบาทีเดียวครับ เจ้าหมอนี่เรียกว่า เป็นคนลาสเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าปลิงเนี่ยแทบจะไม่ได้มีพลังในการต่อสู้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ปลิงเป็นสายควบคุมที่มีพลังในการควบคุมปลิงครับ ให้เข้าไปในร่างของเหยื่อทางบาดแผลที่หมาบ้าเปิดเอาไว้ ปลิงที่ถูกส่งเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะเจริญเติบโตเป็นตัวแล้วก็ทะลักออกมาเป็นล้านๆตัวครับทำให้คนที่โดนปลิงเข้าไปในร่างกาย ก็จะเจ็บปวดอย่างรุนแรง จนคลั่งตายในที่สุด แต่ก็มีวิธีแก้ที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักอยู่นั่นก็คือ ไข่ของปลิงเนี่ยต้องการความหนาแน่นของแอมโมเนีย แต่ถ้าปัสสาวะเจือจางเกินไป ไข่ก็จะไม่ฟักครับ นั่นก็เลยทำให้แค่ดื่มเบียร์ไปเรื่อยๆ แล้วฉี่บ่อยๆเนี่ยก็ปลอดภัยแล้ว คนต่อไปก็คือนกฮูกครับ นกฮูกนี่ค่อนข้างเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์ที่ผมชอบมากตัวหนึ่งนะ เพราะว่าทีมอนิเมะเนี่ยค่อนข้างกวนเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่ากวนยังไงนะ ความสามารถของนกฮูกนั้นจะสามารถใช้ผ้าครับ ห่อคลุมสิ่งของแล้ว สิ่งของต่างๆที่โดนห่อเนี่ยก็จะเล็กลง โดยที่นกฮูกเองก็ใช้ความสามารถนี้ขนสมบัติทั้งหมดในงานประมูลใต้ดินออกมา รวมถึงการเก็บรถของพวกแมงมุมที่พยายามไล่ตามตัวอุโบกลับมาด้วย ความสามารถนี้มีชื่อว่าฟันฟันโคลสและในอนิเมะเนี่ยฉากนี้จะมีชื่อท่าเป็นอักษรแบบโดราเอมอนด้วย ประมาณว่าไอหมอนี่เนี่ยมันใช้กระเป๋าสี่มิติได้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งของทุกอย่างรวมถึงคนด้วยครับ ก็จะถูกย่อให้เล็กลง เหมือนอย่างโนบุนากะครับที่นั่งอยู่กลางรถ และคนอื่นเนี่ยนั่งริม คนอื่นเนี่ยเปิดประตูหนีออกมาได้ แต่ว่าโนบุนากะเนี่ยหนีออกมาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นตัวเล็กจิ๋วพร้อมไปกับรถ หลังจากการปรากฏกายของนกฮูกรอบนี้ครับ เงาสมิงที่เหลือก็ปรากฏกายออกมาด้วย ซึ่งก็ออกมาแค่ฉากนี้แหละ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าชื่ออะไรหรือว่าฉายาอะไร ซึ่งเว็บต่างประเทศเนี่ยก็มีการคาดเดาไว้ดังนี้ครับ ไอ้หมอนี่มีปีกน่าจะเป็นค้างคาวครับ ส่วนไอ้หมอนี่หน้าแบบปลาดุกชนเขื่อนนะ ก็เป็นปลา ส่วนคนอื่นๆเนี่ยดูยากจัด ไอ้หลอนี่ก็คือกบครับ เจ้าหมอนี่เป็นล่อ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเป็น Hedgehog หรือว่าเม่นแบบโซนิกอะ มันคือเม่นเหมือนกันครับ เหมือนกับเม่นคนก่อนนะ ต่างกันแค่ขนสั้นขนยาว ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเว็บต่างประเทศเขาดูกันยังไงว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไร แต่มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเลยครับ เพราะว่ามันออกมาแค่ฉากนี้ฉากเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็โดนเก็บหมด ไม่มีฉากออกมาอีกแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ได้มาเจาะลึกมาดูตัวประกอบกันซะยาวนะ เอาตรงๆที่มาทำคลิปตัวประกอบเนี่ย เพราะว่าผมขี้เกียจทำคลิปตัวละครหลักครับ เพราะว่ามันยาวเนี่ยแหละ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่ง detail อะไรที่ใส่เข้ามาในเรื่องนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใส่เข้ามาแบบชุยๆนะครับ เพราะว่ามันมี detail พอสมควรเลย ให้เราพอได้ยิ้มๆกันอยู่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ